สวัสดีครับนักเรียนสายชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ทุกคนนะครับ วันนี้ก็มาพบกับคุณครูคุยเช่นเคย ในวิชาคณิตศาสตร์นะครับ ในเรื่องของ จำนวนนับที่มากกว่า 100,000 นะครับ หนึ่งในนั้นก็จะมีเรื่องการประมาณค่านะครับ แล้ววันนี้คุณครูก็จะมาอธิบาย การทำแบบฝึกหัดพร้อมทั้งเฉลยไปในตัวด้วยนะครับ ถ้าพร้อมกันแล้วก็ เราไปทำพร้อมๆกันเลยนะครับทีนี้เรามาดู ใบงานวิชาคณิตศาสตร์นะครับ ในหน่วยบูรณาการเรื่อง ผักสมุนไพรใบหญ้ามีคุณค่าทั้งนั้นนะครับ ในแบบฝึกหัดคณิตศาสตร์นี้ก็จะเป็นเรื่องการประมาณค่าการบวกลบจำนวนที่มากกว่า 100,000 นะครับ เรามาทำพร้อมๆกันเลยนะครับ มาข้อหนึ่ง 572,462 ลบกับ 87,625 จะเห็นตัวนี้ คล้ายๆกับเครื่องหมายเท่ากับ แต่เป็นคลื่นๆแบบนี้นะครับ เขาเรียกว่า สัญลักษณ์ค่าประมาณนะครับ ค่าประมาณ เราก็จะต้องทำให้เป็น ประมาณจำนวนทั้งสองจำนวนนี้ก่อนที่เราจะมาลบกันนะครับ ทีนี้นักเรียนอาจจะสงสัยว่าแล้วจะประมาณอย่างไร เพราะว่าในโจทย์ที่เราเคยทำมาก่อนหน้านี้ มันจะมีการ บอกอยู่หลังโจทย์ว่าเป็นจำนวนเต็ม 10 จำนวนเต็มร้อยจำนวนเต็มพันจำนวนเต็มหมื่นจำนวนเต็มแสนอย่างนี้ใช่ไหมครับ แต่อันนี้โจทย์ไม่ได้กำหนดมาเลยว่าจะให้ เป็นจำนวนเต็มอะไร เพราะฉะนั้นเราก็ ดูจากภาพรวมของจำนวนนะครับ ถามว่าถ้าคุณครูถ้า ผมเอาเป็นจำนวนเต็ม10ได้ไหม ก็ได้ ผมเอาจำนวนเต็มร้อยได้ไหมก็ได้เหมือนกัน นั้นเอาเป็นจำนวนเต็มพันได้ไหมก็ได้จำนวนเต็มหมื่นได้ไหมก็ได้เหมือนกัน ทีนี้มันก็จะอยู่ที่ว่าเราจะ ใช้เป็นจำนวนเต็มอะไรนะครับ ถ้าเป็นคุณครูคุณครูจะดูภาพรวมอย่างนี้แล้วคุณครูคิดว่า คุณครูจะเอาเป็นจำนวนเต็มแสน ขอโทษครับเป็นจำนวนเต็มหมื่นนะครับจำนวนเต็มหมื่น ครูก็กำหนดเป็นจำนวนเต็มหมื่นนะครับเต็มหมื่นทีนี้เต็มหมื่น เราควรที่จะดู ที่หลักไหน จำได้ไหมเอ่ยจำนวนเต็มหมื่นดูที่หลัก พันนั่นเองนะครับ หลักพันอยู่ตรงนี้เพราะฉะนั้นถ้าเรา เอาจำนวนนี้ เรากำหนดว่าจะเป็นจำนวนเต็มหมื่นแล้วใช่ไหมจำนวนเต็มหมื่นขออนุญาตเขียนนะครับ เพราะฉะนั้นจำนวนตัวนี้ก็จะต้องเป็นจำนวนเต็มหมื่นเช่นเดียวกันให้มัน เหมือนกันทั้งสองจำนวนนะครับถ้าเรากำหนดไปแล้วจำนวนเต็มหมื่นเราก็กำหนดทั้งสองตัวเลย ทีนี้เรามา ทำให้มันเป็นจำนวนเต็มหมื่นนะครับทั้งสองจำนวนนี้ จำนวนแรก 572,462 จำนวนเต็มหมื่นให้ดูที่หลักไหนเอ่ยจำได้ไหม หลักพันหลักพันเราเป็นเลขอะไรเอ่ยเลข2เลข2ยังไม่ถึงครึ่งหนึ่งคือ5ถ้าตั้งแต่5ขึ้นไปก็คือเราจะต้องปัดบวก1ที่จำนวนหลักหมื่นใช่ไหมครับ แต่ทีนี้ มันเป็น2เพราะฉะนั้นเราไม่ต้อง บวกเพิ่มเพราะฉะนั้นข้อนี้จำนวนเต็มหมื่นของ 572,462 ก็จะกลายเป็น 570,000 ตามทันไหมครับตามทันไหมไปต่อจำนวนที่2ทำเป็นจำนวนเต็มหมื่นดูที่หลักพันหลักพันเป็นเลข7เลข7เกินครึ่งมาเพราะฉะนั้นเราต้องบวก เพิ่ม1ใน หลักหมื่นก็เลยกลายเป็น 90,000 เป๊ะๆเลยนี่คือการประมาณค่านะครับพอเราประมาณค่าได้แล้วทั้งสองจำนวนแล้วทีนี้เราก็มาลบกันได้แล้ว ลองลบกันดูซิ ได้เท่าไหร่ 570,000 ลบกับ 90,000 7ยืม5เหลือ4เป็น17 17ลบ9เหลือ8ได้เท่ากับ 480,000 นะครับข้อนี้ 480,000 อ้าวทีนี้อยากจะรู้ว่าการประมาณค่าของเรานี้มันใกล้เคียงกับ คำตอบที่แท้จริงไหม มันใกล้เคียงกันไหมถ้าคำตอบที่แท้จริงการลบกันเนี่ยมันจะได้ประมาณ 480,000 ไหมใกล้เคียงกันไหมเราลองมาลบกันดูนะ ครูขออนุญาต ลบอย่างรวดเร็วนะครับ สองตัวนี้ลบกันได้ 484,837 นี่คือจำนวนที่แท้จริงของมัน ประมาณได้เท่ากับ 480,000 ทั้งฉะนั้นข้อนี้เป็นการประมาณค่าที่ ใกล้เคียงกับคำตอบที่แท้จริงเพราะฉะนั้นข้อนี้ ถือว่า สมเหตุสมผลนะครับ ถูกต้อง ต่อไปเราไปดูข้อ2กันซิข้อ2 48,761 บวกกับ 583,162 ข้อนี้เราควรจะประมาณเป็น จำนวนเต็มเท่าไหร่ดี ครูขอประมาณเป็นจำนวนเต็มหมื่นแล้วกันจำนวนเต็มหมื่นนะครับ แต่นักเรียนจะประมาณเป็นจำนวนเต็ม10เต็มร้อยเต็มพันก็ไม่ผิดนะครับ ถือว่าได้เหมือนกัน เพราะว่าโจทย์ไม่ได้กำหนดมาว่าให้เราเป็นจำนวนเต็มเท่าไหร่ถูกไหม ไป 48,761 ประมาณค่า ได้ 50,000 อันนี้จำนวนเต็มหมื่นนะครับ ดู จำนวนเต็มหมื่นดูที่หลักพันนี่หลักพันเป็นเลข3เพราะฉะนั้นข้อนี้ไม่ได้ปัด ขออภัยครับเป็นเลขเป็นบวกนะครับอันนี้ แก้โจทย์ให้ครูด้วยนะครับ อาจจะพิมพ์ตกหล่นไปตรงนี้เป็นบวกนะครับ เป็น 580,000อ้าวทีนี้บวกกันได้เท่าไหร่ 580,000 บวกกับ 50,000 ได้เท่ากับ 603,000 นะครับ ครูขออนุญาตไปอย่างรวดเร็วนะครับ เพราะว่า ไม่งั้นคลิปวิดีโอเราจะยาวเกินไป ต่อไป ตรงนี้ก็แก้โจทย์ให้ครูด้วยนะครับ มันเป็นบวก 27,648,253 บวกกับ 2,478,094 ข้อนี้เราจะประมาณเป็นจำนวนเต็มเท่าไหร่ดี ครูจะขอประมาณเป็นเต็มล้านนะครับ เต็มล้าน เต็มล้านดูที่หลักแสน หลักแสนเป็นเลข 6 เกินครึ่งมา เพราะฉะนั้นต้องไปบวกเพิ่มหลักล้านอีกหนึ่งก็เลยกลายเป็น28 ล้าน 28 ล้าน ข้อนี้ทำเป็นเต็มล้านเหมือนกันได้เท่าไหร่ 2 ล้าน บวกกัน 28 ล้านบวก 2 ล้านเลยกลายเป็นประมาณ 30 ล้าน อ้าวเราก็เสร็จไปแล้วสำหรับโจทย์ การบวกลบต่อไปเราไปดูโจทย์ เป็นโจทย์ ยาวบ้างนะครับ เป็นโจทย์ภาษาไทย ในปีพ.ศ. 2563 ประเทศไทยมีการใช้ยาสมุนไพร ได้แก่ฟ้าทลายโจร 573,462 เม็ด ขิง 146,543 เม็ด เขาให้เราประมาณค่าก่อน พอประมาณค่าแล้วค่อยมาแสดงวิธีทำนะครับ เขาถามว่าประเทศไทยมีการใช้สมุนไพรทั้งหมด ประมาณ เพราะฉะนั้น ทั้งหมด เขาถามถึงสมุนไพรทั้งหมดต้องเป็นการบวกกันแน่นอน ทีนี้เราจะประมาณเป็นจำนวนเต็มเท่าไหร่นั้น เราลองมาดูภาพรวมสิเป็นหลักแสนเหมือนกันหมด กูจะประมาณเป็นจำนวนเต็มหมื่นนะครับ จำนวนเต็มหมื่น จำนวนเต็มหมื่นดู ครูจะประมาณเป็นจำนวนเต็มแสนครูพูดผิด ขออภัยนะครับครูจะประมาณเป็นจำนวนเต็มแสน เต็มแสนดูที่หลักหมื่นนะครับ หลักหมื่นเป็นเลข7เพราะฉะนั้นกลายเป็น600,000ส่วนขิง 146,543 ประมาณเป็นจำนวนเต็มแสนเหมือนกัน ก็จะได้เป็น100,000เพราะว่า หลักจำนวนหลักหมื่นเราเป็นเลข4เพราะฉะนั้นมันไม่ปัดขึ้นก็เลยเป็น100,000นะครับ ทีนี้เราก็มาแสดงวิธีทำนะครับ ก็เป็น600,000บวกกับ100,000กลายเป็น700,000เพราะฉะนั้นประเทศไทยมีการใช้สมุนไพรทั้งหมด ประมาณ700,000เม็ดเราก็เขียนไป ประเทศไทย มีการ ใช้ ยาสมุนไพร ทั้งหมด ประมาณเป็น จะเขียนเป็นภาษาไทยหรือว่าจะใส่สัญลักษณ์แบบครูก็ได้นะครับ ก็ ความหมายเหมือนกันประมาณ 700,000 เม็ด เสร็จแล้วข้อที่4ต่อไปข้อที่5เรามาดูซิ สวนผักสมุนไพรของนายตู่ นะครับไม่ใช่ลุงข้างบ้าน <laughs> ถ้าเกิดอะไรขึ้นคุณครูก็ ชอบกินข้าวมันไก่กับโอเลี้ยงนะครับถ้านักเรียนอยากเอามาฝากแต่ก็คงไม่ต้องก็ได้นะครับ <laughs> เอาไปดูสวนผักของนายตู่ มีตะไคร้ 96,345 ต้น และมีต้นดอกแคอยู่ 168,750 ต้น สวนของนายตู่มีผักสมุนไพรทั้งหมด ประมาณกี่ต้น บอกอีกแล้วทั้งหมด เขาบอกว่าสมุนไพรทั้งหมดก็ต้องกลายเป็นบวกแน่นอนข้อนี้ แต่ก่อนที่เราจะมาบวกกันเราก็ต้องประมาณค่าก่อนใช่ไหมครับ ประมาณ ข้อนี้คุณครูจะขอประมาณค่าเป็นจำนวนเต็มหมื่นนะครับจำนวนเต็มหมื่น 96,345 แปลงเป็นจำนวนเต็มหมื่นได้เท่าไหร่ เต็มหมื่นดูที่หลักพันหลักพันเราเป็นเลข6เพราะฉะนั้นเกินครึ่งมา จะใส่รอเรือทำไมเนาะเกินครึ่งมานะครับ ก็เลยกลายเป็น ไปบวกเพิ่มในหลักหมื่นก็เลยกลายเป็น100,000พอดีเป๊ะ 100,000 ต้น อันนี้เป็นจำนวนเต็มหมื่นตรงนี้ก็ต้องเป็นจำนวนเต็มหมื่นเหมือนกันนะครับ เต็มหมื่นดูที่หลัก พันหลักพันเราเป็นเลข8เพราะฉะนั้นบวกเพิ่มหลักหมื่นอีก1ก็กลายเป็น 170,000 ต้นนะครับทีนี้เราประมาณเสร็จแล้วเราก็มาทำแสดงวิธีทำ นะครับ 100,000 บวกกับ 170,000 ได้เท่ากับ 7 270,000ต้องขออภัยนะครับนักเรียนเวลาแสดงวิธีทำนักเรียน พอตั้งโจทย์เสร็จนักเรียนขีดเส้น1เส้นนะครับแล้วพอ เป็นตอบ นักเรียนขีด2เส้นนะครับต้องขออภัยคุณครูไม่ได้ พก ไม้บรรทัดมาในวันนี้คุณเลยกลายเป็นคนไม่ค่อยซื่อตรงเท่าไหร่วันนี้ ต้องใช้มือขีด นะครับ <laughs> อ้าวตอบได้แล้วทีนี้ สวนของนายตู่ สวนของนายตู่ มีผักสมุนไพรทั้งหมด ประมาณ 270,000 ต้น จะปลูกผักสมุนไพรอะไรเยอะขนาดนี้ตั้ง 270,000 ต้น ปลูกซะเยอะเลยนะนายตู่ ข้อ 5 ก็เสร็จแล้วนะครับเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วเป็นอย่างไรบ้างพอจะเข้าใจไหมเอ่ย หวังว่านักเรียนจะพอเข้าใจมากขึ้นนะครับ ก็ อยากให้ ทำให้เสร็จก่อนแล้วค่อยมาดูนะครับ มาดู การอธิบายแล้วก็เฉลย จะได้เข้าใจมากขึ้นนะครับ อย่าโกงมาเปิดดูเลยนะ ไม่เอาอย่างนี้ อ้าว ก็ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ แล้วก็มาพบกันใหม่ในเรื่องต่อไป นะครับสำหรับวิชาคณิตก็ มีเพียงแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ